เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ทำไมลูก ทำไมแตงกวาเอ้ยแตงไทย แตงไทยแตงไทยกับแตงโมอะ แตงโม เอ้าแตงโม มีแต่คนคิดถึงแตงโม ไอ้อ้วนแตงโมถ้าได้ทำหมันนี่คงจะอ้วนขึ้นนะคะแต่เขาไม่ให้จับ จะจับได้ยังน้อยไปลองไปดูสิ ไหนไหน ไหนขอจับหน่อย ขอจับหน่อย แตงไทยแตงไทยให้ดมมือแตงโม แตงโมดมมือ ดมมือ อุ้ย ไอ้กล้าดมมือแล้วกล้าดมมือแล้ว กล้าดมมือแม่แล้วแต่ยังไม่กล้าเข้าใกล้เต็มที่นะคะ ดมมือ โอ้ยเด็กกลุ่มนั้นก็ มา ดมมือ ยังกลัวอยู่เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆถ้าเรารีบทำเยอะๆเดี๋ยวเขา จะหนีนะคะ ไปไปไปฝนตกฟ้าร้องแรงมากเลย โอ้ยลุมล้อมกันทำอะไรกันทำอะไรกัน ฮะทำอะไรกันเต็มไปหมดเลยลูก ทำอะไรกัน เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย ฝนจะตก ฝนจะตก เดี๋ยวไปดูห้องชายทะเลกันนะคะฝนจะตกจะเป็นยังไงบ้าง พากันมาเฝ้านี่มาเฝ้าเลยน้องก็นอนนี่นี่นี่นอนข้างพี่วิเศษนี่นอนข้างพ่อวิเศษนี่เล่นหางพ่อวิเศษด้วย แต่เมื่อเช้าเจอหน้ากันทำหน้าใส่พ่อใส่กันเลยเนี่ย <laughs> ขู่กันเฉยเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมวิเศษใช่ไหมครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยลูกทำไมเยอะขนาดนี้ ทำไมเยอะขนาดนี้70ชีวิต70ชีวิต ไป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 ห้องชายทะเลกัน ลุงปุ้นลุงปุ้นเอ้ยฝนลงเม็ดลูกปอแปะปอแปะแล้ว ฝนลงเม็ดปอแปะแล้วมาลูกมามานะมานะลูก นะเอ้ยมามามา อ๋อจะปีนกันทำไมปีนกันทำไม มาฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะแล้วลูกไม่ต้องออกมา ดูฟ้ามืดไปหมดเลยนะคะ ฟ้ามืดหมดเลย ฝนลงเม็ดเบาๆนะคะยังไม่แรงนะปอแปะนะคะ ออกมากันทำมากันเต็มเลย ออกมากันเต็มเลย ฝนลงเม็ด อุ้ยเสียงฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ลูกๆเต็มเลย ลูกๆออกมาเต็มเลยลูก ออกมากัน <laughs> แม่อยู่ตรงนี้ก็ออกมาตรงนี้ตาม ออกมากันหมดเลย เอ้ยลูก ลูกๆพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย ปังปังข้าวหลาม พ่อใหญ่ โอ้โห แน่นเอียดเลย <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยออกมากัน นะ ทำอะไรกันฝั่งโน้นทำอะไรกันมานี่เลยมานี่เลยวันใหม่ตัวหลูออกมา มาเลยมาเลย น้องหมา หมาก็ออกมาฝั่งนี้แม่อยู่ตรงไหนลูกก็มาตามกันหมดถ้าคอยได้ยินเสียงแม่อยู่ตรงไหน มาตามกันหมดเลยนะคะ ลูกๆติดแม่ ไปเข้าบ้านกันลูกเข้าบ้านกัน ฝนลงเม็ดเบาๆ เอ้ยมีที่นั่ง ฟ้าร้อง สาวอบตอย่าไปตากฝนฝนเบาๆ เด็กๆ <laughs> เด็กก็ชอบฝนเบาๆดูน้องหมาน้องก็เยอะแยะออกมากันเต็มหมดเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ฝนตก ดูยายแตงกวาอยู่บนหลังคาโน่น ให้ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศฝนตก คึกคักคึกคักทั้งหมาทั้งแมว อุ้ยฟ้าแลบ ไปแล้วไปเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วฟ้าแลบนะคะฟ้าแลบไป เข้าบ้านแล้วนะคะแค่นี้นะคะ
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ